ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางอยู่ที่ลพบุรีบ้านน้องเจนสวัสดีครับพี่ยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ครับผมสวัสดีครับพี่ตุ้ย
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราจะไปไหนกันเนี่ย
กลับบ้านครับ
กลับบ้านเหรอเอ้า
กรุงเทพนะครับ
ผมจะพาไปเที่ยวอยู่
เที่ยวไหนครับ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยบนเขาเนี่ย
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผม
ฮะ
ไปเที่ยวนี่นะป่ามันสำปะหลังนี่นะ
ใช่
โอ้โห
เนี่ยไปป่ามันนี่แหละ
ป่ามันสำปะหลังภูเขาวิวสวยๆครับ
เดี๋ยวจะพาพี่ตุ้ยไปปีนเขาก่อน
ที่อำเภอชัยบันดาลนะครับผม จะไปที่นะครับ
เอาลูกนั้นไหมลูกนั้นไหม
ใจเย็นใจเย็น
จะซื้อที่บนภูเขาลูกนี้นะ
เอาลูกนั้นเลยนะ
ที่บนภูเขาเลยข้างล่างไม่
ใช่
อ๋อมีป่าอ้อยด้วยเหรอป่าอ้อย
เอาบนเลย
นี่มี
เออป่าอ้อยป่ามัน
ป่าอ้อยเลย ป่ามันป่าอ้อยเห็นปะ
เออป่าอ้อยป่ามัน มีทั้งป่าอ้อยป่ามันพร้อม
ครับ ผมเห็นวิวมันสวยไงก็เลยอยากลองเข้าไปดูมันมีอะไรบ้างเนาะ
ถ่ายไปได้ ถ่ายไปได้
ก็น้าโอก็ออกมาจากบ้านน้องเจนนะครับด้านหลังเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราก็จะบุกป่าฝ่าดงเข้าไปทางนี้นะดูซิว่ามันจะไปทะลุไหนนะครับ
เพราะเราไม่เคยมาด้วย
เราไม่เคยมานี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่น้าโอเดินทาง มาที่ลำนาลายตรงนี้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ลำนาลายอะไรลำนาลายแหละชัยบาดาลลำนาลายอันเดียวกัน
ใช่ใช่ ชัยบาดาลอันเดียวกัน ลำนาลายชัยบาดาลโอ้โหมันมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้อีก
ครับผม นี่ไงมีวัดมีอะไรมีหมู่บ้าน
เออ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
ยิ่งมาตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย
ใช่ผมเห็นวิวมันสวย
เห็นชัดเลยคราวนี้ แต่มันเหมือนรูปคนนอนจริงๆด้วย เออนอน
เนี่ยตรงนี้ยิ่งเหมือนนะ
เออเหมือนนอนจริงๆเลยนะ นอน
เขาถึงว่าเขานางนอนไง
นอน เออเหมือนเลยแหละ
เขานางนอนสองเหรอ
ป่าต้องนอนสอง
จริงๆอยู่เชียงรายนะ
ไอ้เชียงรายก็ดูก็อย่างนี้คล้ายๆกันเลยเนี่ยนี่คล้ายๆกันเลย
ครับพี่ เนี่ยผมชอบที่นี่นะเขาปลูกมันสำปะหลัง
เอออันนี้เอาหญ้าหรือเปล่าเนี่ย
ถอน
อ๋อ
ลูกออกจากมาจากบ้าน
หญ้ามัน
โอ้แต่มัน โอ้ดินมันก็ไม่มีหินนะพี่แปลกใจ
ใช่ใช่
มีไปทั่วเลยอ่ะ
มันเป็นภูเขาไง
เออหินไปทั่วเลยหินเป็นก้อน
เห็นภูเขา
โอ้มานี่โอ้วิวนี่สวยอยู่เนาะ
ใช่ใช่ผมเห็นวิวสวยไงผมถึงบุกป่าฝ่าดงเข้ามาเนี่ยไม่รู้จะไปทะลุไหนเนี่ยโผล่ตรงไหนก็ออกตรงนั้นแหละ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีปั๊มเติมน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับผม ตอนนี้น้าโอก็เดินทางนะครับมาถึงเขาวงพระจันทร์วัดเขาวงพระจันทร์ อยู่ข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวน้าโอจะพาเดินทางเข้าไป
โอ้
เที่ยวชมนะครับ
รูป
ก็มองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยนะ ทางเข้านะจาก
สวย
ถนนใหญ่ก็เข้ามาประมาณ5 กิโลนะครับจะมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ นะพี่ยอดเห็นแต่ไกลเลยนะ
ใช่เห็นแต่ไกลเลย
โอ้
สวยสวยสวย อย่างนี้ต้องเก็บภาพกันหน่อย
โอ้ มีคนนอนหลับไปแล้วหนึ่ง อ้าวไม่หลับเล่นโทรศัพท์ นี่นะครับข้างหน้าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าการเดินทางมาเที่ยวเขาวงพระจันทร์ครั้งแรกของน้าโอนะครับกับพี่ยอดนี่ครั้งแรกยัง
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ครั้งแรก
พี่ยอดก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ข้างบนนะครับ ไม่ได้ดูจากที่ไหนเลยนะก็คือ แวะมาเที่ยวเลยนะครับพอดีมาที่ลพบุรีเนาะ ก็ทางผ่านเราก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวชมนะครับ ทางเข้านี่ก็ ไร่อ้อยนะไร่สวนของชาวบ้านนะครับทางเข้า
อ่า
แต่เขานี่ ผมว่าต้องขึ้นไปโน่นแน่พี่ยอดเห็นปะ
โอ้สวยมากเลย
ข้างบนสูงๆอะพี่ตรงพระพุทธรูปนี่น่าจะเป็นอีก แค่แบบ
อ่ะโบนู่นน่ะนะ
ใช่ผมว่าโน่นเลยนะยอดเขาจริงๆอะ
โอ้โห โอ้โห
ถ้าไปต้องให้ถึงนะพี่
ต้องพกน้ำมาแล้วนี่แหละ
พกครับต้องพก งานนี้ต้องมีร้องขอแน่ๆครับ
ไอ้ตุ้ย
ไม่รู้ใครจะร้องขอนะ
ไอ้ตุ้ยจะไหวไหมเนี่ย
ผมจะร้องขอหรือพี่ตุ้ยหรือพี่ยอดก็ไม่รู้นะครับ
โอ้
ต้องมีคนร้องขอแน่ๆดูดิ ผมว่าน่าจะขึ้นข้างบนแน่ๆเลยนู้ เดินขึ้นนะครับ เอาละ งานนี้น่าจะมี2 ชั่วโมงนะบนนี้
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จักนะครับว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะตอนนี้เวลาเที่ยงวันพอดี เที่ยงนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลยว่าเราจะใช้เวลา ไปกลับนี่ กี่ชั่วโมงกันนะครับ แต่ทางเข้าสวยมาก อลังการ นะพี่ยอด
เออ โอ้สวยอ่ะโอ้ถ่ายกล้องดีๆ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปข้างบนเนาะไปสักการะไหว้พระก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยขึ้น 3,000 กว่าขั้นเนาะฝั่งด้าน ขวามือฝั่งด้านนี้นะจะเป็นพื้นที่ที่เดินขึ้นประมาณ 3,000 กว่าขั้นนะครับเพื่อขึ้นไปข้างบนด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับเดี๋ยว ไปหาน้ำกินก่อนดีกว่าเดี๋ยว พี่ตุ้ยไปรอแล้ว พี่ตุ้ยพี่ยอดนะไปรอตรงโน้นแล้วนะครับ พี่ยอดเอาอะไร
โออิชิ
โออิชิเหรอไม่มีพวกชาพวกอะไรเหรอครับมีปะ
ไม่มีพวกชาชงนะครับ
อ๋อไม่มีเลย
มีชาชง
มีแบบนี้ใช่ไหม ผมเอาน้ำตาลก่อนดีกว่า <laughs> เอาเป๊ปซี่ <laughs> รู้สึกว่าต้องใช้แรงเยอะเอาน้ำตาลก่อน
เติมพลัง
ครับผมเพิ่มพลังหน่อย15 บาท พี่ยอดจ่ายยัง
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
จ่ายแล้วใช่ไหม
จ่ายหมดแล้วจ่ายหมดแล้วซื้อกระจายไปแล้ว ไอ้ที่เราจะขึ้นไปพระธาตุขึ้นไปข้างไหน
ขึ้นไปพระธาตุต้องถามคนพื้นที่
พระธาตุ
ที่ไปไหว้
โอ้เขาปิด
ฮะ
เขาปิด ต้องขึ้นไปไหว้บนไปไหว้รอยพระพุทธบาทบนยอดเขา
อันนี้ขึ้นได้ไหม3,000เนี่ย
ขึ้นได้ตลอด
ขึ้นได้ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วตรงไหนที่ปิด
ขึ้นปิดนั่นมันพระธาตุฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้พระธาตุใช่ไหมครับ
สะพานใช่ใช่
ได้
อ๋อ
เขาปิด
3,000นี่ขึ้นทางไหน3,000
นู่นนู่นตรงวัวนู่นจ้ะซุ้มประตูตามถนนขึ้นไปจ้ะ
อ๋อ
อ๋อตรงวัวนี่เนาะก็เดินขึ้นเลย
อีตรงพระใหญ่นี่ขึ้นตรงนี้จ้ะ
เดี๋ยว
แต่
500
จะขึ้นตรง
ไปไหว้พระ
กว่าขั้น
นี้ก่อน
ใหญ่ก่อน
เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนพี่ยอด
อาจจะไปตรงนี้ก่อนก็จะไม่ค่อยมีแรงขึ้นทางนู้น
เอาจริงไหม
ถ้าไปขึ้นก่อนแล้วค่อยมาขึ้นตรงนี้
ต้องขึ้นนั้นก่อนแล้วค่อยมาทางนี้
ท่านไปที่มันลำบากก่อนแล้วกัน
ที่มาลำบากก่อน
เอาถ้าพี่ชอบลำบากผมจัดให้เลยปะ
ลำบากแล้วค่อยมาสบาย
โอเค ผมจะรอ <laughs> ไม่ใช่ลงมาแล้วไม่ขึ้นตรงนี้นะ
เอาสบายแล้วไปลำบาก ไม่อะขึ้น
โอเคขอบคุณมากครับ
ยังไงต้องขึ้น
ขอบคุณครับ
ถ้าหลวงพ่อองค์ใหญ่ต้องไปกราบ
โอเคไปงั้นไปกัน
หลวงพ่อชอบ
<laughs> พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วลุยเลย <laughs> แหมโอเคโอเค เดี๋ยวรู้ โอเคครับเดี๋ยวน้าโอก็จะเดินทาง ขึ้นไป โน่นนะบนยอดเขาฝั่งด้านโน้นนะครับแต่มองเส้นทางที่จะไปแล้วก็รู้สึกว่ามัน ทั้งชันนะครับแล้วก็ไกลด้วยนะเนี่ย
ขึ้นทางไหนเนี่ย
ผมว่าหลายกิโลพี่
ขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่ตรงไปนี่แหละ 3,790 ขั้นพี่
มันร้อน นี่เหรอทางขึ้น
ใช่ครับนี่ นี่เริ่มต้นเลย0 กิโลเมตร <laughs> ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ วัดเขาวงพระจันทร์ เท่าไหร่ระยะทาง
3790
3,790
หมดนี้แหละ790
ใช่เลย
ประมาณ2 ชั่วโมงต้องขึ้นนะ
ไม่รู้เลยเว้ย
ผมให้ 2 ชั่วโมงอะ
2 ชั่วโมง ตั้ง
ไปกับ เที่ยงอะตอนนี้เที่ยง
2 ชั่วโมง
ลองดูว่าจะใช้เวลาเดินสักเท่าไหร่อ้าวโอ้โหวิ่งโชว์เลยแหม่
อ่ะอย่างนี้กูเห็นมาเยอะนะ เดี๋ยวสักพักเถอะ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ วิ่งขึ้นเลยขั้นแรก เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ตอนแรกที่เดินขึ้นนี่
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ผิวเลยใช่ไหมพอลงมา
เนี่ย
ลงมาถึงกับเป๋เลย
<laughs> พี่ยอด พี่ยอด ตรงนี้เขาเรียกจุดกลับใจ
จุดกลับใจ เอ้ยงั้นกลับเลย
อ้าวยังมาแล้วนะไม่ได้มีโอกาสมาบ่อยๆนะ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ต้องสัมผัสนะโอเค
สำเร็จ
ครับผม
นี่ก็ตั้งใจมาจนสำเร็จละ
ครับผม เราต้องไปให้ถึงนะพี่ยอดโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะไปถึงโน่นใช้เวลานานแค่ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นต่อทางด้านโน้น พี่ตุ้ยไปถึงไหนแล้วไม่รู้ ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ จริงๆแล้วก็จะมีจุดพักให้อยู่เป็นระยะระยะนะครับ อย่างทางด้านโน้นเนาะ ก็จะเป็นจุดพักให้กับผู้ที่มาเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์นะครับตรงนี้ก็จะมีศาลาพักอยู่เหมือนกัน เนี่ยเป็นซุ้มเป็นอะไรอยู่ช่วงนี้นะครับ ดูนะครับนี่ โอ้สวยงามมาก จุดพักก็จะมี เป็นร้านชำอยู่นะเป็นร้านขายพวกน้ำพวกของกินอยู่นะ อยู่ตรงทาง ที่จะเดินขึ้นไปนะครับ มีทุกระยะแล้วครับ จุดพักนะมีทุกระยะนี่เห็นปะ ฝั่งโน้นก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ข้างบน
เออนั่นแหละ
เอออย่างนั้นหน่อย โอ้โห ดูนะครับวิวข้างหลัง
ใกล้ถึงยังครับ
โอ้3,490ขั้นอ่ะ
มันนี่มันถึง
เดี๋ยวไปถึงนู่นนะ นี่สูงนี่อีก
รู้นี่
นั่นแหละ
ได้ไหมมันไม่เห็น 100
สาม
นี่ยังไม่ถึงพันเลยนะพี่
นี่เลยนะสาวตรงนี้เลยนะ
เอาลงอย่างนี้เหรอ เอากระสอบทำลงนี่เลย
ตรงนี้ก็เป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับ
ข้างล่างเห็นไหม
ที่ขึ้นมาข้างบนเนาะ
พักอีกแล้วเหรอ
เป็นวิวที่สวยมาก เรามาประมาณ100 เมตรเราก็พักนะ พี่ตุ้ยขึ้นมาเท่าไหร่100 เมตรเราก็พักอีกแล้ว
สุดยอด
นี่บ่งบอกถึงสถานะอะไร
ลดน้อยลง
บ่งบอกถึงสถานะอะไรเนี่ย
ฮะ
ขึ้นมา
บอกนะเราขึ้นจากวัดตรงนั้นเนี่ย
ใช่โน่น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 
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ใกล้นะครับนั่นน่ะหลายกิโลอยู่นะเนี่ย
โอ้
รถจอดได้ไหม
แล้วกว่าจะถึงยอดนะโหนู่น ก็คือว่าง่ายๆอ่ะ เขาลูกใหญ่ๆเนี่ยก็คืออยู่ตรงปลายยอดเลยมั้งเนาะ
นู่นนู่นยอด
นะพี่นะ
ใช่
บนยอดสูง เพิ่งครึ่งเพิ่งได้ครึ่ง
ถ้าเพื่อนๆมาจะเห็นมองเห็นเลยนะครับ ว่ามันจะขึ้นจากพื้นล่างเนี่ย แล้วก็ยิงตรงขึ้นไปเลยนะ
แต่เหลือ2,000
ครับผม
เนี่ยมา2,000นิด
จุดกลับใจหรือยัง กลับไหม
จะถามเลย
ไม่กลับ มาครั้งหนึ่งก็ต้องไปให้ถึง ไม่ทราบว่าขึ้นข้างบนนี่
มืด
ไกลไหมครับ ข้างบน
นะ
ฮะ อีก2 กิโล2 กิโลแล้วครับ กิโลอะไรกิโลแมวหรือกิโลอะไร อ๋อโอเค2 กิโลก็2 กิโล
มืดหน้าดำน่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่า คนที่แรงดีที่สุดนี่ก็เจ้าเดิมนะครับ พี่ตุ้ย แรงดีสุด
อีก1,500 1,500
ๆ ผมวานอะไรได้ไหมวานอะไรได้ไหม ช่วยไปแบกพี่ยอดขึ้นมาด้วยนะ <laughs> อยู่โน่นแล้ว ดูสโลว์ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ นี่ถ้าเป็นหนังจีนเนี่ยก็เหมือนกับพระเอกเลยนะตอนนี้ พี่หลิว พี่หลิวหรือพี่หิว ตอนนี้เรามา 2,000 ขั้นแล้วนะครับ เหลืออีก
1,790
โอ้โห
ก็ประมาณเกือบครึ่ง
แย่แล้ว <laughs> แย่แล้วพี่น้อง ก็อยากตามมาก็ลองตามมานะครับนะโอมาเป็นครั้งแรกเลยนะ กับพี่ยอดแล้วก็พี่ตุ้ยนะ มากัน3 คนนะวันนี้ก็ค่อยๆประคองกันขึ้นไปนะครับ ใช้คำว่าประคองนะครับ <laughs> เข้าใจครับอื่นไม่ได้แล้วนู่นนู่นนู่นทางนู้น ไปนู่นแล้วพี่ตุ้ย นำหน้าตลอดอะรู้สึกว่าแหนบหักไปข้างหนึ่งก็เดินทาง ตอนนี้เราเดินทางขึ้นมาก็ประมาณ 2,500 ขั้นนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็อีกประมาณ 1,000 ขั้นพี่
ห้อง3,900
3,700
อีกพันนิดๆอ่ะ1,200อ่ะ อีก1,200ขั้น ไม่ไกลพี่ไม่ไกล อีกชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ไม่ไกล อีกชั่วโมงหนึ่งนะถึง ดูข้างล่างนะครับ ชันนะ ชันมากยิ่งช่วงนี้นะ ชันมากๆนะครับ ดูพี่ยอดเดินขึ้น ตามด้วยพี่ตุ้ย โอ้โห
เอาเราละ
ตอนนี้คนที่ฟิตที่สุดนี่เริ่ม แหนบหักไปข้างหนึ่งแล้ว <laughs> เจอของจริงเป็นไงอ่ะ เนี่ยของจริง โอ้โหยิ่งชันอ่ะดูตรงนี้ดิ ตอนนี้นะครับน้าโอก็เดินทางขึ้นมา ถึง ขั้นที่ 3,000 ขั้นแล้วเนาะ จะถึงละ 3,000 ขั้นแล้ว นี่นะครับ ก็ไปตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณ 790 ขั้นนะ ก็จะถึงยอดนะครับ น่าจะเดิน อาจจะพักทีนึงหรือไม่ก็เดินรวดเดียวเลยครับ ถึงยอดเลยเนาะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ดูวิวยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับ ไปกันครับ โน่นนะครับพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยถึงโน่นแล้ว พี่ยอดนี่นำก่อนแล้ว โอเคนะครับ ก็เวลาเดินขึ้นเขานะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ก็พก น้ำดื่มมาด้วยนะครับ เผื่อร้านเขาไม่เปิดเนาะ ข้างบนนี้เขาจะมีร้านค้าอยู่นะ ร้านค้าหลายร้านนะครับ เรียงรายอยู่ตามทางเดินขึ้นมาเนาะ ก็จะตามจุดพักต่างๆนะครับ จะมีร้านค้าอยู่เนาะ ร้านน้ำ แน่ๆก็คือพกขึ้นมาดีที่สุดนะครับ เผื่อไม่มีร้านค้าเนาะ ไม่มีคนขาย เนาะ โอเค ไปกันต่อครับ ตรงนี้ชันมาก หอบจริงๆนะครับ โอ้โห ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นลมแล้ว <laughs> ใกล้จะเป็นลมแล้ว ดูเพื่อนๆ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ชันมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชันมากๆเลยนะ ดูวิวนะครับ เป็นที่ราบเลยนะฝั่งด้านโน้น ตอนนี้ถ่ายเหมือนถ่ายอยู่บนโดรนเลย ถ่ายวิวนะครับเหมือนอยู่บนโดรนเลยดูดิ สวยมาก ใช่ไหมพี่ยอดผมรู้ว่าพี่ต้องอยากมาอีก <laughs> ต้องอยากมาแก้มืออีกสักรอบแน่ไม่ใช่แก้มือสิต้องมาซ้ำ
ถ้าถูกหวย รางวัลที่หนึ่ง
มาเลย
มา ซื้อไปแล้วนี่
<laughs> ซื้อไปแล้วนี่ใช่ไหม
18 ล้านอยู่ในกระเป๋าที่18ล้าน
โอ้โห งี้ต้องเรียกเสี่ยยอดแล้ว
18 ล้าน
<laughs> ฟิตไม่ฟิตก็ดูนะครับถึงจุดพักยังไม่หยุดเลยนะดูดิ <laughs>
ไม่เมื่อยดอก
โอ้โห ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วเดินเลยเดินต่อเลย
ไม่เมื่อยดอกเจ็บขาซื้อ
โอเค ใช่ใช่
เจ็บขาซื้อ
เข้าใจว่าพี่ตุ้ยนี่ผ่าใส่เหล็กเนาะ
เจ็บขาซื้อ
เดินเดินเดินเยอะมันก็เลยเหมือนกับว่ามัน
อะไรไม่เห็นเลย
อักเสบ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วยอดอยู่ตรงไหน อ๋อผมเห็นแล้วยอด
ฮะ
เห็นแล้ว
ไหนยอด
พี่ยอดพี่ยอด <laughs> นี่ เห็นแล้วเห็นยอดแล้ว พี่ยอดนะครับ
เฮ้ย เองเถอะวะ โอ้
โอ้โหนี่ความฟิตยังมีนะครับนี่บอกเจ็บนี่
โอ้แน่นอนว่ะ โอ้ยคือแน่นอนเถอะเฮ้ย
โอ้โหดูดิ ใจถึงมากนะครับ ร่างกายไม่ไหวแต่ใจนี่เกินร้อย ใช้เวลาเดินนี่2 ชั่วโมงกว่านะครับเกือบ3 ชั่วโมงเนาะ ขึ้นมาถึงยอดนะครับ ก็ใช้เวลา นานพอสมควรครับเพื่อนๆก็พักมาเรื่อยๆเนาะก็มากัน3 คนเนาะก็ มีพี่ยอดแล้วก็ พี่ตุ้ยเนาะเดินทางกันมานะ ยังไงก็ต้องไปให้ถึงยอดนะ ก็มาถึงจนได้นะครับ ในที่สุด แล้วก็พิชิตเขาวงพระจันทร์ 3,790 ขั้นนะครับ <laughs> 3 ชั่วโมงในการเดินทางมาพิชิตเขาวงพระจันทร์ ของพี่ยอดและทีมงาน <laughs> โอ้โห ดูข้างบนสวยนะครับ จริงๆ ถ้าไม่พร้อมจริงๆขึ้นไม่ได้ ตอนนี้นะครับนาโอก็เดินทางมาถึง ด้านบนของ เขาวงพระจันทร์แล้วเนาะก็จะมีรอยพระพุทธบาทเนาะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นมา กราบไหว้สักการะนะครับ นี่ตรงนี้ รอยพระพุทธบาท นี่นะครับผม เป็นรอยพุทธบาทเนาะ ก็ อยู่ด้านบนเขาเลยเนาะ นี่นะครับ
กระเป๋าโอลงไปไหมหรือว่า
ครับออกมาพี่ ถ้ำแม่นางเกศมณีศรีประจันนะครับ อยู่ด้านในเนาะ เดี๋ยวโนจะพาเพื่อนเข้าไปดูนะครับข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะ ทำไมพี่ยอด
เย็นมากๆเลย
โอเคนะครับทริปนี้ก็น้าโอก็จะเดินทางออกจากเขาวงพระจันทร์แล้วเนาะก็จบทริปที่เขาวงพระจันทร์นะสำหรับการเดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีในครั้งนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ นะพี่ตุ้ย
ในที่สุดขึ้นมาจนได้ครับผม
ครับผม
เย็นเลยครับ
ความตั้งใจ
ความตั้งใจครับบนสวรรค์ถึงแล้วครับ
บนสวรรค์เลย
3,790 ขั้นเหรอ
โอ้โหบนสวรรค์เลยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ